เมียมันนี่ ฝนตกคักตกแน่ตกโปดตกโป้ตกแล้วพี่น้อง ประเทศ เกษตรวิสัยตกแล้วครับเมืองหลอดไม่ ได้แท้ๆได้กินแท้ๆเข้าปีนี้ <laughs> เมืองหลอดครับตกได้ยัก หานที่แหละ บุ่มบุ่มบั่มบุ่มบั่มมาครับ หลังจาก บ่ตกมาห่วยบ่แม่น สองสามสัปดาห์อยู่บ่ นะครับผม เอาจักหยังเป็นหยัง อืมโอ้ผ้านี่ก็บ่ได้เก็บ แม่มเลย ตู้ลำโพงข่อย ถือกี่ดอกหน่อยนึง <laughs> โอ้ โอ้มางามแต่นี่ตู้เสียงกลาง มางามแต่ สีขาวๆนะครับ ขาวๆยาวอาลาดสิบสองนิ้วฮอนโหลดใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ แก้วแก้ว บี วี สิบแปดนิ้วใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ มีเติมสต็อก นะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางอันนี้ใบละใบละพันพันสามร้อยบาทนะครับตู้เปล่าเด้อพี่น้องตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงเหล็กนะครับ อันนี้บ่ใครครับอันนี้เป็นสั้นร่างของครับพี่น้อง มาแล้วฝน <laughs> เอาท่านไหนอยากได้ power amp นะครับก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับมีมือสองเข้ามาพอให้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบแปดนิ้วข้างละสองหรือว่าสิบห้านิ้วข้างละสองข้างละสามนะครับ ฮอนิกนะครับ ยู ไอ สองพัน นะครับ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกแรงๆเลยนะครับเป็น หม้อแปลง C คอนะครับหน้าขาวนี่ขาวสวยหมวยอาลาดนี่ เค เอส Audio นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามนี่สบายตัวนี้เป็น switching นะครับพี่น้องเป็น switching class D นะครับราคาอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง ก็มีนะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพงามๆนะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกก็ได้นะครับเสียงดีนะครับทนถึกดึกบึนนะครับคันบตีว่ามันหนัก โคตรแล้วตัวนี้นะครับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามดอกตึมๆเลยนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่า คิว เอส ซี แปดพัน ซี ก็ จำหน่ายนะครับมือแรกก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่ามือสองจัดไปเลยสภาพมือสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่รวมค่าส่ง นะครับโปรยูโรเทค ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทโอ้ราคาสำคัญนะครับ อี ยู หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อี ยู หนึ่งพันสองร้อย ของโปรยูโรเทคนะครับหรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสองก็มีจัดจำหน่ายนะครับพี่น้องครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแท้เข้าดูยังไงนะครับเข้าดู ตัวแรกนะครับที่มีชัดๆชัดๆเลยนะครับก็ ตรงเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบสัญญาณเข้าเนี่ยไม่ใช่ Neutrik นะครับจะเป็นของ โซวี หรือว่าของยี่ห้อ เป็นภาษาอังกฤษตัวยาวๆแหละนะครับก็จะมีประมาณสองยี่ห้อนี้นะครับ อ่าแล้วก็ First Amp Pro นะครับ เอฟ บี เก้า ดี สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละสี่นิ้วตึงๆเลยนะครับ Class D Switching เหมือนกันนะครับ First Amp Pro ของค่าย เอฟ เอ ประกันเหลือ สี่ เดือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประกันฟรีตลอดชีวิตนะครับ มีปัญหาส่งเคลมส่งบริษัทได้นะครับ ผมเขาจัดให้เลยมีอะไรเปลี่ยนทุกชิ้น นะครับ แล้วก็พวก มาตินของนักไซหม้อแปลงนะครับ ก็ มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับผม คอร์ส ดี พี เอ็กซ์ พันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าแล้วก็หน้าขาวก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรืออยากได้ดิจิตอลนะครับ ก็มี หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับผม อ่ะโอเคครับอุ้ยบรรยากาศสะอ่อนแน่งพี่น้อง ตกแล้วเด้อประเทศ ประเทศเกษตรวิสัย ตกแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคครับ